สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ขออภัยในความภาพและเสียงไม่ชัดนะคะ แต่ฝนตั้งใจทำมากๆค่ะ
เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงค่ะ ยังไม่จบนะคะ วันนี้ทำมากี่คันละหนึ่งสองสามสี่นะคะอ่ะสายแคมปิ้งเกียร์ออโต้อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะเมื่อตอนช่วงเช้าเนาะฝนทำอ่าอ่าสปอร์ตไรเดอร์ใช่ไหมสปอร์ตไรเดอร์เกียร์ธรรมดาไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมีสายแคมปิ้งอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น MITSU G-WAGON ค่ะ เป็น สองจุดแปด GLS เนาะ สองจุดแปด GLS ปี สองพันสอง ราตรีจ้า สองพันสอง ราตรีเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูด้านนอกด้านในนะคะว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ราคาทำโปรโมชั่นเหมือนกันเลยนะคะคันนี้เนาะ ก็เป็นสีขาวเป็น two-tone อ่ะ คันนี้จะเป็นขาวมุกนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ชุดแต่งเขาเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ มันมันก็มาจากเดิมๆจากศูนย์นะตอนออกรถเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวฝนพาไปดูด้านใน เอ้ยพาไปดูรอบคันก่อนแล้วก็พาไปดูด้านในว่าเป็นไงไปค่ะ คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะเนี่ยกบเชียงใหม่เลยนะ คันนี้นะคะฝนดูจากสภาพสายตาแล้วนะคะ สวยนะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ คันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะเดี๋ยวปีนดูบนหลังคาให้ชะโอเคราวหลังคงหลังคานะคะ หลังคาก็สวยงามนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะรถปี สองพันสอง ได้ประมาณนี้นี่ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ยางออฟโรดด้วยเนาะยางเขาน่าจะประมาณ สิบหก เนาะโอเคภายนอกสวยโอเคฝนให้ผ่านนะคะเดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในกันเป็นยังไงไปดูด้านในจ้าเชวงด้านในคันนี้จะใหม่ ใหม่พอๆกับคันนั้นเลยแต่ว่าจะคนละแบบเนาะมิตซูเนาะคันนี้เบาะผ้านะคะเบาะผ้าสี two-tone เป็นผ้าเดิมเลยผ้าเดิมจากศูนย์เลยนะคะ แต่คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีเกียร์ four wheel คืออันนี้เนาะ four low four high โอเคนะคะ ใช้งานได้ปกติ คันนี้เลขไมล์นะคะ กบเชียงใหม่คันนี้นะทะเบียนเขากบเชียงใหม่เนาะเลขไมล์อยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ ไมล์แท้นะคะ ประวัติไม่น่าจะเช็คสูตรอะไร <laughs> ไมล์แท้นะ และนี่ดูความแบบสมัยเขาสิ ดูความสมัยเขานะ เป็นลายไม้นะ เออ เป็นลายไม้ขอลองสตาร์ทเครื่องสิลมเป่ามาเลยนะคะ แอร์เย็นเนาะ แอร์เย็น นี่ด้วยความเขาน่าจะเป็นออฟโรด ออฟโรดมาจากแบบว่าของเขาเลยนี่นี่มีเข็มทิศด้วยเนี่ยมีเข็มทิศด้วยเวลาเราเข้าป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออมีหมดนะคะ เนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นที่อะไรวะที่เก็บแว่น <laughs> ต้องมีแว่นกี่อัน ที่เก็บแว่น เออ ที่เก็บแว่นยังใช้งานได้ปกติเนาะ ไฟติดด้วยอ่าไฟติดด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูแถวหลังนะ เบาะเป็นเบาะปรับธรรมดานะ ไม่ได้เบาะไฟฟ้านะคะไปเดี๋ยวฝนพาไปดูแถวหลังค่ะ มาค่ะ มาที่เบาะแถวสอง อันนี้คืออะไรหลุดมา คืออะไรวะ ที่ตรงนั้นที่ครอบตรง belt เนาะ ที่ครอบตรง belt ก็สะอาดดีนะคะ สะอาดพรมเพิ่มเบาะเบอะเนาะ สะอาดใหม่ ที่พักแขนเป็นแบบนี้นะคะ สมัยนั้นน่าจะยังไม่มีที่วางแก้ว น่าจะไม่ยังไม่นิยม <laughs> กินน้ำบนรถเนาะ เออ ถือว่าสมบูรณ์นะคะ ความเบาะปรับเขาตรงเนี้ย ตาช่าง ตาช่าง <laughs> ช่างกล้อง ชอบความ บางทีอ่ะพอเรามาอยู่ในยุคที่มันทันสมัยมากเกินไปอ่ะ แล้วเรามาเจออะไรที่มันอยู่ในยุคที่แบบเออเป็นแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าเราชอบอ่ะ ใครชอบเหมือนเราบ้างคอมเมนต์มาหน่อย เนาะ การเป็นการปรับแบบนี้ เป็นการปรับแบบนี้ ประมาณนี้ขึ้นลงนะคะ ก็จะประมาณนี้ เลื่อนหน้าไม่ได้มั้ง เลื่อนหน้าไม่ได้ ก็จะขึ้นลงประมาณนี้นะคะ เบาะแถวสามก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่คันนี้ไม่มีแอร์หลัง ใช่ไหม มีไหม เออ มีแอร์หลัง อันนี้คือแอร์เหรอ อ่าๆมีแอร์หลังนะคะ ที่นั่งก็จะประมาณนี้เนาะ ในยุคสมัยแบบนั้นน่ะ มันยังจะก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ในยุค สองพันสอง ข้างหลังก็จะนั่งประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวฝนเปิดด้านหลังให้ดูว่ายังเปิดใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ไปค่ะ อ่ะ จากเมื่อกี้นะคะ ต้องถึงมือน้องมุกเนาะ <laughs> อ่ารู้แล้วว่าเปิดยังไงก็คือว่าต้องเอากุญแจตรงนี้เขาจะเป็นตัวล็อกนะคะ ก็จะพัฒนาอันนี้น่าจะหายบ่อยเนาะเขาก็จะเป็นตัวล็อกมานะคะ แล้วก็เปิดแบบนี้นะคะ พอเปิดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เปิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เปิดขึ้นแบบนี้เลย ไม่มีโช้คยังดีอยู่นะคะ แค่ฝุ่นเยอะเนาะ โช้คยังดีอยู่นะคะ ไม่ไปเป็นไฟฟ้าเนาะสมัยก่อน เมื่อกี้มันอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะนั่งหลังตรงๆกันแบบนี้นะคะ ด้วยความสมัยก่อนเนาะ ก็จะนั่งหลังตรงแบบนี้นะคะ แต่ก็พับได้เป็นแบบนี้ อึ๊บ ประมาณนี้เลยนะคะ ขึ้นนั่งได้นะ ขึ้นนั่งได้แบบเราไปทะเลอย่างเงี้ยเนาะ ก็จอดรถไว้นะคะ ไม่ต้องไปใช้ เอ่ออะไรนะ เตียงผ้าใบเนาะ เราก็จอดรถไว้แบบนี้ อันเนี้ยเซลล์ฝนก็คิดว่าข้างหน้าคือทะเลนะ แต่ก็คือยังอยู่เต็นท์อยู่ ก็คือ <laughs> อยากไปทะเลอ่ะ เออ อยากไปทะเล อ่ะ ข้างหลังแล้ว เดี๋ยวฝนพาไปดูเครื่องด้านหน้านะคะ ว่าเป็นไง เครื่องคันนี้มีการ maintenance มาบ้างนะคะ มีการ maintenance มาบ้าง จากเออที่เขาใช้งานเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกับราคาค่ะ ดีแน่นอนไป เราเซลล์ฝนนะคะ จะเปิดห้องเครื่องให้ดูเนาะว่าเครื่องเขาเป็นยังไงนะคะ ปึ้งอ๋อมุกเปิดไว้ให้แล้วว้า เสียบไว้ก่อน ร้อนมาก ห้องเครื่องนะคะ เนี่ยเนาะโฟอันนี้เขาเรียกว่าโฟวิวยุคยุคแรกเลยได้ไหมเนาะโฟวิวยุคแรก หาก่อน อ่ะอยู่นี่อึ๊บแอป โอเคคันนี้ คันนี้เครื่องจะไม่ได้ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะเป็นเดิมนะคะ เนาะใช้งานเยอะใช้งานเยอะหน่อยนะคะ ก็ทางเต็นท์ก็มีการ maintenance มาบ้างในบางส่วนนะคะ อันนี้จะเป็น intercooler turbo นะคะ ก็จะเป็นไม่แน่ใจว่าของเดิมปะ หรือว่าเขาแต่งมาเนาะเออก็จะประมาณนี้แต่ใช้งานได้ปกตินะคะ ฝน confirm เพราะว่าเออฝนเคยเอาคันนี้ถ้าลูกค้าย้อนดูในยูทูบฝนอะฝนขับไปที่เออนครนายกเข้าไปแบบตะลุยเข้าไปในถึงคลองมะเดื่อเลยขับได้แล้วคันนี้แรงแรงด้วยเพราะว่าคันนี้มันกลับมาถึงเต็นท์ก่อนว่ะเออมันกลับมาถึงเต็นท์ก่อนคันอื่นนะถือว่ายังแรงอยู่โอเคประมาณนี้นะคะก็รีวิวกันแบบ real ๆเนาะลูกค้าพอใจซื้อโอเคนะคะไม่หลอกกันเนาะเครื่องเป็นแบบไหนก็ขายแบบนั้น อ่ะวิแรงไปปะ <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวฝนพาไปดูเรื่องราคากันค่ะ <laughs> ยังยังสงสัยกับประตูหลังอยู่นะคะยังตบตีกันเรื่องประตูหลังอยู่อ่ะสำหรับคันนี้นะคะที่รีวิวไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับ MITSU G-WAGON นะคะ โฟร์ wheel คันนี้ สองจุดแปด GLS นะคะ สองพันสอง ราตรีนะคะก็คือผีเสื้อราตรีในปีเดียวกันนะคะราคาคันนี้นะคะ พูดถึงราคาแล้วจะเป็นลมคือวันนี้คือแบบราคานี่คือแบบว่าหั่นทุกราคาไปเลยนะคะราคาคันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วปี สองพันสอง นะคะฝนให้ราคาแสนแปดเอาไปเลยแสนแปดเอาไปเลยเอาไปเข้าป่าเข้าเขาเข้าไร่เข้าสวนอะไรเอาไปเลยแสนแปดนะคะถ้าฝนโดนด่าฝนยอมรับไปผู้เดียวเจ้านายด่าแน่นอนเอาไปเลยแสนแปดนะคะเข้ามาหาฝนได้เลยนะคะ ดูแค่ในคลิปอาจจะไม่เห็นชัดนะถ้าใครอยู่ไม่ไกลนะคะหรือว่าอยู่ไกลหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาดูรถก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออย่าเพิ่งไปโอนจองให้ใครนะเข้ามาดูรถก่อนที่รถบ้านเฮงเฮงสองนะคะเข้ามาหาเซลล์ฝนคนนี้ได้เลยค่ะ <laughs> เข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยนะคะที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองนะคะอยู่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะกทมเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเซลล์ฝนไม่หยุดเจ้านายไม่ให้หยุดอะไรก็แล้วแต่นะคะเข้ามาดูรถก่อนได้เลยที่รถบ้านเฮงเฮงสองฝนอยู่ทุกวันเซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงสองค่ะ